ต้นกะสังจ้า ลูกกะสังพี่น้องดู ดกดก มันมาร้องอะไรตรงนี้ล่ะ ฮึ ดูนะ รำคาญเราแน่เลย ดกดก พวงหนึ่งมีเท่าไหร่เนี่ย เป็น 10 เลยเนาะ นู่นพวงตรงนู้นเป็น 10 เลย เห็นชัดไหม ขยายไหม ดกมาก ใครอยากได้บอกเด้อ แต่ว่ามันยังไม่แก่ ต้องรออีกจักหน่อยจ้ะ นู่นมีแต่พวงดกๆ ดูอะ พวงละห้าขึ้นน่ะเนาะ ข้างบนน่ะ ยังดก กะสังจ้ะ กะสัง เขาเรียกอะไร มะสังนี่ <laughs> เอาไปตำพริกกะปิได้จ้ะ ใส่ส้มตำก็ได้จ้ะ แทนมะนาว ดกมาก ต้นใหญ่น่ะ หลายปีแล้ว ตอนซื้อสวนน่ะ มันอยู่ในสวนอยู่แล้วเนาะ เลยไม่ค่อนทิ้งต้นน้อยๆ หนึ่ง หรือว่าปีนี้ยังใหญ่เลยนะ ใหญ่เร็วเนาะ เพราะว่าคนมาอยู่ทำความสะอาดให้เนาะ โอ้ นกก็หลาย อยากได้บอก เดี๋ยวเก็บไปให้ <laughs> แก่ๆ ค่อยส่งเนาะ ตอนนี้เม็ดไม่งอกจ้ะ ถ้าจะเอาเม็ดต้องรอมันแก่หน่อยเนาะ โอ้ย ดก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 ด้วย ต่ำๆ ก็มีนะ